กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิ ผิดด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ต่อหน้าและลับหลังก็ดี หลวงตาขออโหสิกรรมให้ทุกท่านทุกคนเด้อ
สาธุ
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สา
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย มีแต่ความสุขความเจริญ ในศีลในธรรมในหน้าที่การงาน ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ
ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อ ทุกรูปทุกนามเด้อ เว้านำญาติโยมจักหน่อยก่อนเด้อ เจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน วันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ ได้มาอาศัยอยู่ที่วัด วัดไร่ศรีสุข มาอาศัยห้องน้ำห้องส้วมที่หลับที่นอน อาศัยข้าวน้ำโภชนาหารจากญาติโยมพรุ่งนี้เช้าด้วย หวังว่าทุกคนที่มาในวันนี้ พรุ่งนี้เช้าคงมาทำบุญใส่บาตรกันทุกคนอยู่ที่ลานธรรมตรงนี้ ถ้าเผื่อว่าญาติโยมมาร่วมทำบุญใส่บาตรอยู่ที่ลานธรรมตรงนี้ ได้เวลา 6 โมงแล้ว หลวงตาก็จะรับบิณฑบาต ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็จาริกธุดงค์ต่อไปที่อื่นอีก ถ้าเผื่อว่าไม่มีใครมา ได้เวลา 6 โมงแล้ว หลวงตาก็จาริกธุดงค์ออกไป ไปบิณฑบาตไปฉันข้างหน้า แต่หลวงตาคิดว่าทุกคนที่มาในวันนี้ พรุ่งนี้เช้ามาทำบุญใส่บาตรกันทุกคนอยู่ที่ลานธรรมตรงนี้ หลวงตาดูแล้วมีแต่คนใจบุญใจกุศล หลวงตาก็อนุโมทนาบุญล่วงหน้าไว้ก่อนเด้อ สาธุแรงๆ ถ้าสาธุแล้วก็ต้องมากันทุกคนเด้อ พรุ่งนี้เช้าเด้อ ถ้าเผื่อว่าใครไม่มา หลวงตาก็จะตามไปถึงบ้านเลยนะพี่นะ ถ้าเผื่อว่าโยมพ่อโยมแม่ ญาติโยมที่จะมาร่วมทำบุญใส่บาตรพรุ่งนี้เช้า ให้มาตั้งแต่ตี 3 เด้อ ใครมาก่อนก็จะได้กำไร ใครมาช้าก็จะเสียใจ เพราะอะไร ถ้าใครมาตี 3 หลวงตาจะพานั่งสมาธิภาวนาอยู่ตรงนี้ อันนี้แสดงว่าเราได้กำไร เราได้มาทำความดีก่อนเพื่อน ได้เปรียบเพื่อน พอตี 4 แล้ว หลวงตาก็จะพาทำวัตรเช้า อันนี้ก็เป็นบุญอีก ได้ระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ วันที่ 5หลวงตาก็จะให้โอกาสญาติโยมสนทนาธรรมทำภารกิจส่วนตัวของน้ำมังซ่วมหรือถ่ายภาพถ่ายรูปก็แล้วแต่จนกว่าจะถึงเวลาตี 5:30หลวงตาก็จะรับภารกิจส่วนตัวของท่านเตรียมตัวรับบิณฑบาต พอ6 โมงแล้วหลวงตาก็จะรับบิณฑบาต สำหรับคนที่มาช้า หลวงตารับบิณฑบาตแล้วนั่งแล้วอาหารที่ท่านตามมาที่หลัง หลวงตาพิจารณาแล้วก็จะไม่รับก็จะไม่ใส่บาตรด้วย ก็จะบอกให้เอาไปใส่บาตรพระลูกหลานต่อไป จะเป็นพระครูหรือพระลูกวัดทุกรูปทุกนามที่นั่งอยู่ดีนะเด้อ สำหรับหลวงตาหมดสิทธิ์ ถ้าคิดอยากจะได้บุญกับพระธุดงค์ก็เรียนเชิญเจริญพรมาแต่เช้าอย่างช้ามาตี 5:30ก็ยังดีมารอสัก30 นาทีก็จะได้ใส่บาตรพระธุดงค์ เพราะได้ท่านนำบุญกุศลมาถึงสถานที่ลานธรรมตรงนี้แล้ว ไม่น่าใจพลาดไม่น่าใจเสียโอกาสไม่น่าใจเสียเวลา ใช้เวลาหน่อยเดียวประมาณ2 ชั่วโมงก็จบแล้วบุญกุศลก็จะห่างจากญาติโยมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลายปีที่จะเห็นหลวงตามานั่งอยู่ตรงนี้ เคยเห็นหลวงตามานั่งอยู่ตรงนี้ไหม ไม่เคยเห็น แต่นี้แสดงว่าเป็นครั้งแรก ที่หลวงตามานั่งอยู่ตรงนี้แสดงว่าเป็นบุญเก่าเราเคยสร้างความดีร่วมกันไว้แต่ชาติก่อนโน้นล่ะ ถ้าเราไม่เคยทำความดีร่วมกันไว้แต่ชาติก่อนโน้นเราไม่เห็นการพูดกันไม่รู้เรื่อง มาขออาศัยวัดเจ้าอาวาสท่านขอบอกว่าไม่สะดวก หลวงตาก็ไม่ได้มาอาศัยอันนี้แสดงว่าเป็นบุญเก่า เราเคยทำความดีร่วมกันไว้สร้างบุญบารมีไว้แต่ชาติก่อนโน้นล่ะที่ได้มาเห็นกันไม่เห็นกันแล้วไม่ใช่พี่ก็เหมือนพี่ไม่ใช่น้องก็เหมือนน้องไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติเห็นกันก็รักกันชอบกันมีอะไรก็ให้กันได้สิ่งของที่ท่านหวงแหนมากที่สุดคือเงินทุกบาททุกสตางค์ท่านยังสามารถเอาให้หลวงตาได้ในวันนี้ อันนี้ก็แสดงว่าเป็นบุญเก่าเราเคยทำความดีร่วมกันไว้แต่ชาติก่อนนู่นแหละ ถ้าเผื่อว่าชาติหน้ามีจริง เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เราก็เป็นบริวารกันอยู่อย่างนี้เพราะเราได้มาทำความดีร่วมกันไว้แล้วในวันนี้สร้างทานบารมีร่วมกันแล้ว ในวันนี้ หลวงตามาที่นี่มีความประสงค์อะไร จากที่ธุดงค์มา หลายวันแล้วตั้งแต่ออกพรรษา ออกพรรษาวันที่ 7 เดือนตุลา วันที่ 12 วันที่ 12 เดือนตุลาหลวงตาก็จะริกธุดงค์ออกจากบ้านมา เดินขึ้นมาเรื่อยๆมาบึงกาฬหนองคายมาเมืองเลย มาถึงอำเภอท่าลี่นาแห้ว วกเข้ามาหลบเข้าหลบเข้าหลบเข้าลมสัก เพชรบูรณ์มา เอาสักไอ้ชัยภูมิมาโคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลค่ะ มาเพื่ออะไร ปรารถนา อยากให้ญาติโยมรู้จักการทำบุญทาน รักษาศีลภาวนา ละความชั่วทำความดี รู้จักอนุเคราะห์สงเคราะห์ซึ่งกันและกัน มาบอกบุญญาติโยม มาเป็นสะพานบุญให้ญาติโยม เพราะทางโรงพยาบาลอำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ท่านมีความประสงค์ ท่านอยากได้อาคารพยาบาลผู้ป่วย มาอาศัยบารมีของหลวงตา แต่หลวงตาไม่มีเงินให้ เลยถือโอกาสมาบอกพี่บอกน้องบ้านใกล้เคียง ถ้าใครมีศรัทธาอยากร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอาคารพยาบาล ถวายหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ ก็บริจาคกับโรงพยาบาลอำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ก็เรียนเชิญเจริญพรเด้อ ไปลงทะเบียนไปเขียนใบพรรณนา แล้วนำใบพรรณนามาถวาย เอามาลงที่กล่องกระดาษอันนี้ สำหรับเงินทุกบาททุกสตางค์ เอาลงในกล่องกระดาษที่กองอำนวยการที่ด้านหลัง เอาเฉพาะใบพรรณนามาถวายหลวงตาเด้อ เงินให้เจ้าหน้าที่ อาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนัน ไม่ว่า อบต. อสม. หรือว่าใครก็แล้วแต่ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็แล้วแต่ ที่ท่านดูแลอยู่ ให้ท่านรับผิดชอบ เสร็จแล้วหลวงตาให้ท่านบอกว่าจบแล้วก็ให้ท่านนับรวบรวมยอดมาเลย เอาตัวเลขมา เอาเงินมาถวายหลวงตาเด้อ สำหรับใครเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ โอนเข้าไปในบัญชีหมายเลขที่จะสร้างอาคารพยาบาลนั่นแหละ เอาเงินมาถวายหลวงตาเด้อ เอาเฉพาะตัวเลขมา หลวงตาก็จะได้พรอีกครั้งหนึ่ง จะได้อนุโมทนาบุญพร้อมกันเด้อ ไม่ได้บังคับ หลวงตามาธุดงค์ มาเพื่ออะไร บางคนคิดอยากจะถาม เดินมา 2 เดือนกว่าแล้ว มาธุดงค์ ตั้งแต่วันที่ 12 เดือนตุลา เดินมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มาเพื่อละความโลภ ความโกรธ ความหลง มาสร้างบุญบารมี ก่อนที่ออกจากบ้าน นุ่งสบงทรงจีวร ครองผ้าสังฆาฏิแล้ว ไปกราบพระพุทธรูปสามองค์ ตั้งนะโมสามจบ กล่าวคำสมาทานอธิษฐานธุดงควัตร คือข้อวัตรปฏิบัติให้แก่ตัวเอง มีอะไรบ้างข้อวัตรปฏิบัติของหลวงตา มีอยู่หกข้อ โยมพ่อโยมแม่ ตั้งแต่บวชเข้ามา ที่อยากจะไปธุดงค์ ก็เลยตั้งข้อวัตรปฏิบัติให้แก่ตัวเอง ก่อนที่ออกจากบ้านออกเดินธุดงค์ หนึ่ง รองเท้าไม่ใส่ คือเกิบบ่ใส่ ย่างตีนเปิบ เห็นบ่ หลวงตาย่างตีนเปิบ บ่ได้ใส่เกิบ บ่ได้ใส่รองเท้า สอง บ่รับเงิน บ่เอาเงินเลย ไอ้ตอนย่างธุดงค์บ่รับเงิน มารับปัจจัย สาม บ่ขี่รถ สี่ ฉันเช้าแล้วก็จบ ห้า นอนไม่มีกลด ไม่มีมุ้ง ไม่มีเต็นท์ ไม่มีผ้าห่ม อันนี้ หก ของไตรจีวรกับบริขารแปดอย่างนี้ มีอะไรบ้างบริขารแปดอย่าง มีผ้าห้าอย่าง เหล็กสาม ผ้าห้าอย่างมีอะไรบ้าง หนึ่ง สบง สอง จีวร สาม ผ้าสังฆาฏิ สี่ ผ้าคดเอว ห้า ผ้ากรองน้ำ เหล็กสามอย่าง มีอะไรบ้าง เหล็กสามอย่าง หนึ่ง บาตร สอง เข็ม สาม มีดโกน รวมเป็นแปด เรียกว่าบริขารแปดอย่าง ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจานี้ไม่ได้ ขอให้มีอันเป็นไป หนึ่ง เดินตามถนนขอให้รถชน สอง ถ้าไปอยู่ในป่าในภูในเขาขอให้เสือกัด สาม ขอให้หมากัด จะเป็นหมาบ้านก็ดีหมาป่าก็ดี สี่ ขอให้งูกัด จะเป็นงูจงอางงูอะไรก็แล้วแต่ ห้า ขอให้ตะขาบกัด ถ้ารักษาสัจจานี้ไม่ได้ ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจานี้ไว้ได้ ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า มีอะไรบ้างหลวงตาปรารถนา หนึ่ง ทานบารมี สอง ศีลบารมี สาม เนกขัมมบารมี สี่ ปัญญาบารมี ห้า วิริยะบารมี หก ขันติบารมี เจ็ด สัจจะบารมี แปด อธิฏฐานบารมี เก้า เมตตาบารมี 10 อุเบกขาบารมี 10 ประการนี้จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ถ้าหลวงตารักษาได้ ขอให้บุญกุศลนี้เกิดขึ้นแก่หลวงตา หลวงตาคิดว่า 100% ก็จะได้ออกมาแจกญาติแจกโยมคนละเล็กละน้อย ภายหลังหลวงตาจะเอาบุญกุศลมาแจกเด้อ วันนี้เด้อ คอยต้อนรับ คอยรับเอาเด้อ บางคนถามว่า หลวงตาทำไมไม่ใส่รองเท้าเดินธุดงค์ พระบางรูปบางท่าน ทำไมท่านใส่รองเท้าเดินธุดงค์ แต่หลวงตาอธิษฐานและตั้งใจตั้งสัจจะไว้แล้ว ว่าเราจะไม่ใส่รองเท้าตลอดชีวิต อันนี้รองเท้านี่เด้อ พอเกิดมาหลวงตาเห็นว่าเรามาตัวเปล่า แก้ผ้ามาด้วยทั้งหญิงทั้งชาย ไปก็ไปตัวเปล่า มี 10 คู่ก็กองไว้ที่บ้าน เอาไปเผาไปทิ้งเฉยๆ เอาไปไม่ได้ แม้แต่ร่างของเราก็ถูกเขาเอาไปเผาไปทิ้ง มันไม่มีสาระแก่นสารอะไร ตายไปแล้ว จะไปทำน้ำปลาร้าก็ไม่เป็น จะเอาไปทำฟืนก่อไฟหุงข้าวก็ไม่เป็น จะไปต้มยำทำแกงก็ไม่เป็น คิดว่ามันไม่เป็นประโยชน์ ตายไปแล้วหมด ไม่มีอะไร เงินทองที่เราหามาได้ เป็นร้อยล้าน 10 ล้าน 20 ล้าน เอาไปไม่ได้ มีรองเท้า 10 คู่ก็ทิ้งไว้ในบ้าน บอกตัวเองว่าเกิดมาเรามาตัวเปล่า แก้ผ้ามาด้วยทั้งหญิงทั้งชาย มีใครถือรองเท้ามาบ้างไหม สะพายรองเท้ามาบ้างไหม ยกมือขึ้นหลวงตาจะเล่าวัน นี่บอก ยังไม่ถือมาบอก มาก็มาตัวเปล่า แก้ผ้ามาด้วยทั้งหญิงทั้งชาย เวลาออกมาจากท้องแม่ มันจะกำมือออกมา เด็กเกิดมา มันบอกว่ามันมาตามกรรม กำมือให้ดู ทำสัญลักษณ์ให้คนที่เกิดมาก่อนดู เขามาตามกรรม เวลาตายไปแล้วแบมือ ไม่มีอะไร คนตายไปแล้วแบมือ เอาอะไรไปไม่ได้ เขาบอกเราจะสัญลักษณ์ แต่คนเราไม่สังเกตดู ยังมีชีวิตอยู่ทะเยอทะยาน อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ดิ้นรนขวนขวายได้มาแล้ว ตายไปแล้วเอาไปไม่ได้ มีบ้านสวยๆ คนอื่นขึ้นไปนอน มีรถคันสวยๆ คนอื่นเอาไปขับไปขี่ อันนี้น่าสงสาร เวลาดิ้นรนขวนขวาย อยากได้มา ทะเยอทะยานมา มีโยมคนหนึ่งที่บ้านหลวงตา ท่านเป็นโรคตับ ตอนยังมีชีวิตอยู่หาเงิน ดิ้นรนขวนขวาย เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาเป็นโรคตับไปรักษาตัวโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้ หมอบอกว่าไปนอนรออยู่ที่วัด อยู่ที่บ้าน หมด มีเงินเยอะ แต่ว่าเอาไปไม่ได้ เวลาญาติโยมพี่น้องไปนั่งเฝ้า จะใกล้จะสิ้นลมหายใจแล้ว แม่บ้านนั่นเอาห่อเงิน ไปไว้ข้างๆ บอกพ่อบ้านว่า พ่อเอ้ย เงินเจ้าหามาได้นี่เด้อ เวลาตายไปแล้วเจ้าเอาไปด้วยเด้อ ท่านเขาก็ได้หู ท่านได้ยิน ท่านก็เลยคว้าเอาเงินในข้างๆ นั้น ใส่ถุงพลาสติกมา ขว้างไปในเรือนนั่นนะ พี่น้องที่มาเฝ้าคอยดูแล ร้องไห้เหลือใจมาก เงินก้อนนี้ซื้อชีวิตไม่ได้ ท่านบอกอย่างนั้น เวลาจะตายแล้ว เงินมีเยอะแต่ซื้อชีวิตไม่ได้ ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ คนร้องไห้น้ำตาร่วง เวลาดิ้นรนขวนขวายอยากได้มาจากชีวิต ยังมีชีวิตอยู่ ได้มาแล้วช่วยตัวเองไม่ได้ ซื้อชีวิตไม่ได้ เป็นโรคตับ อยู่นี่ตาย ถามตัวเองว่าไปไหนทุกวันนี้เดินธุดงค์มาก็ถามตัวเองว่าจะเดินไปไหน เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆคิดว่าเดินไปหาความตาย ถึงวันเวลาเมื่อไหร่ ไป เขาไปเผาไฟทิ้ง ไม่มีสาระแก่นสารอะไร เพราะฉะนั้นเราจึงพยายามทำความดีไว้เด้อ อย่าประมาทอย่าเป็นคนประมาทเด้อ สิ่งไหนที่มันขวนขวายที่มันคว้าได้เอาไว้ก่อน ทำความดี ใช้ทานรักษาศีลภาวนาก็ทำไปเลยธรรมะสามข้อนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ไปที่ไหนท่านก็บอกว่าให้ทำสามอย่างนี้ถ้าทุกคนมีธรรมะสามข้อนี้ฝังไว้ในจิตในใจแล้วครอบครัวก็จะอยู่เย็นเป็นสุขบ้านเมืองก็จะอยู่เย็นเป็นสุขประเทศชาติก็จะอยู่เย็นเป็นสุขโลกก็จะไม่เดือดร้อน ที่มันสับสนวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เพราะมันขาดศีลขาดธรรมขาดธรรมะสามข้อนี้จึงได้สับสนวุ่นวายกันอยู่ เพราะฉะนั้นหลวงตาขอฝากไว้กับญาติกับโยมที่มาในวันนี้ด้วยหวังว่าทุกคนคงรับเอาไปคิดไปพิจารณากันทุกคน ถ้าเอาไปคิดไปพิจารณาดูแล้ว ถ้าเห็นว่ามันถูกมันดีก็ไปใช้ก็จะเกิดผลเกิดประโยชน์แก่ท่าน อันนี้หลวงตาว่า 100% ถ้าทุกคนมีธรรมะสามข้อไว้ในจิตในใจแล้วจะทำอะไรก็เกรงกลัวต่อบาปทุจริตละอายต่อบาปทุจริต ไม่ทำ ก็จะอยู่เป็นสุข เราไม่เบียดเบียนกันไม่จำเป็นต้องมีตำรวจทหารถ้ามีธรรมะสามข้อนี้หมดทุกคนฝังไว้ในจิตในใจแล้วจะไปหยิบเอาของคนอื่นก็เกรงต่อบาปละอายต่อบาปก็ไม่ทำ น้อยนะผู้ที่มีหิริโอตตัปปะ นึกแล้ว ว่าบาปกรรมเราทำไป น้อย อย่านึกถูก อย่านึกดูถูกว่าบาปที่ตนทำเป็นของเล็กน้อย เพราะเมื่อทำอยู่บ่อยๆก็จะโตมากขึ้น ทางการทำบาปเดิน ระวังไว้ นึกว่าทำไปทีละน้อยละน้อยแต่มันโตมากขึ้น อย่านึกดูถูกบุญว่าบุญที่เราทำนี้เป็นของเล็กน้อยเพราะถึงทำการเล็กๆน้อยก็จะมากขึ้นเป็นลำดับไป เมื่อทำบุญจะเต็มไปด้วยบุญ เปรียบเหมือนโอ่งน้ำถึงจะมีน้ำหยดลงวันละหยดละหยาดเมื่อหยดอยู่ไม่ขาดสายโอ่งน้ำนั้นก็จะเต็มไปด้วยน้ำได้ฉะนั้น ให้เว้นบาป เหมือนกับพ่อค้าเว้นทางอันมีโจรผู้ร้ายหรือเหมือนคนไม่อยากตายเว้นยาพิษเสียฉะนั้น เว้นไว้เด้อบาปเด้อ ได้ทำบุญไว้หนหนึ่งแล้ว ก็ให้ทำอีกเรื่อยไป ให้พอใจในการทำบุญ ว่าการทำบุญจะทำให้เกิดสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ส่วนในชาตินี้ยังไม่สุขเท่าใดนัก เพียงแต่ให้เกิดความดีใจเท่านั้น ส่วนในชาติหน้าจึงจะได้สุขยิ่งเกินกว่าบุญที่ทำไว้หลายร้อยเท่าพันทวี ดังเด็กหญิงเฝ้านาคนหนึ่ง ซึ่งเอาข้าวตอกใส่บาตรพระมหากัสสปะเถระเจ้า เพียงหนเดียวเท่านั้น ก็ยังได้ขึ้นไปเกิดบนสวรรค์ มีนางฟ้า1,000เป็นบริวาร อยู่ในวิมานทองสูง 35 โยชน์ ที่ดาวดึงส์สวรรค์นั้นเป็นอุทาหรณ์ อันนี้การทำบุญเด้อ เพราะฉะนั้นในวันนี้เอาเอวังไว้แค่นี้เนาะ สาธุ ถ้าบอกมันบอกไปหลายผู้จากคนมันจะแต่ได้ภาพ ตาจ้องอยู่ก็มี เอาในขั้นตอนต่อไปหลวงตาจะบอกโยมพ่อโยมแม่ไว้ก่อน อาหารหวานคาว ลูกชิ้นทุกอันจะเป็นข้าวสุกข้าวสวยข้าวเหนียว ผลหมากรากไม้ที่ป้อนปอกเสร็จแล้ว จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งก็ดี ที่จะนำมาใส่บาตร ห่อใส่ถุงพลาสติกมาเรียบร้อยเด้อ เวลามาใส่บาตรมันเต็มบาตร ถ่ายเทออกจากบาตรใส่เข่งใส่ตะกร้าใส่คุถังกะละมัง มันจะไม่ต้องเลอะเทอะ มันจะไม่ต้องเปื้อน ใครหยิบไปก็จะน่าขบน่าสันน่าอยู่น่ากิน ถ้าเราใส่โถใส่ปิ่นโตใส่หม้อมา เวลามาตักใส่บาตรมันเต็มบาตรแล้วถ่ายเทออกจากบาตรใส่เข่งใส่ตะกร้าใส่คุถังกะละมัง มันจะเลอะเทอะมันจะเปื้อนใครหยิบไปก็ไม่น่าขบไม่น่าสันไม่น่าอยู่ไม่น่ากิน ข้าวแต่ละเม็ดก่อนที่เราจะได้มาก็ต้องลำบาก ได้มาแล้วก็ต้องทะนุถนอมไว้เลี้ยงชีวิตของเราเด้อสาธุแรงๆ ขออีก สามครั้ง แสดงว่าเข้าใจกันทุกคน มีพระองค์กี่รูปวัด หกรูปเจ็ดกับหลวงตาเณรอีกมีไหมเณรสองรูป นั่นแหละเตรียมอาหารที่จะนำมาใส่บาตรให้พร้อมพระมีอยู่ ข้าวคนละก้อนข้าวหัวแม่มือนี่ก็ พอใจแล้วหลายๆคนมันก็หลายๆก้อนเนาะ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญเด้อ มาแต่เช้าพรุ่งนี้เด้อตี 5เรามาเลยมาถ่ายภาพอาจารย์ใช้โอกาส ถ้าใครอยากจะถ่ายภาพตี 5เอาสาธุแรงๆ มาเลยตี 5 หลวงตา หลวงตา เอามาถึงแล้วหลวงตามาไปหาข้าว ในขั้นตอนต่อไป ใครยังไม่ร่วมทำบุญ เขียนใบพรรณนาการ เรียนเชิญเจริญพร ไปเขียนพรรณนาก่อนเด้อ สำหรับคนที่มีแล้วเตรียมตัวไว้ก่อน แต่ว่าทำเป็นระเบียบ มาแถวเดียว แถวตัวเดียวหนึ่งเด้อ อย่ามานั่งกระดานเลยยุ่ง เจ้าหน้าที่คอยรับ สำหรับเงินทุกบาททุกสตางค์ เจ้าหน้าที่ที่คอยดูแล นับเอาตัวเลขมาถวายหลวงตาเด้อ ตาก็จะได้พรอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ตามสะดวก ตามสะดวกเด้อ
ท่านไหนจะเข้ามารับพรแล้วก็